ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคือช่องหญิงไทยต่างแดนนะคะวันนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์ ซากงูยักษ์นะคะ ซากงูยักษ์ซากงูดึกดำบรรพ์นะคะ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ข่าวนี้เป็นข่าวโด่งดังเกรียวกราวเลยนะคะตอนนี้มีผู้คนนะคะเฝ้าติดตาม ข่าวนะคะโอ้ยชนิดที่ว่า ติดตามกันทุกช็อตเลยนะ ทุก ช่อง YouTube ตอนนี้แอดมินนกก็ติดตามเหมือนกันนะคะ ไอ ซาก ซากงูนะคะที่ซากงูยักษ์นะคะ ที่จะให้เห็นส่วนหัว ที่ติดกับลำลำแม่น้ำนะคะก็ มันสร้างความฮือฮาเนาะ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ชาวไทยเราเนี่ยแตกตื่นตกใจอ่ะ เนาะ เดี๋ยวเอ็นมินกจะพาไปดูเนาะไปไปดูไอ้ซากงูงู ซากงูยักษ์งูใหญ่นะคะน่าจะเป็นงูสมัยดึกดำบรรพ์แล้วนะคะ ซึ่งจะเห็นส่วนหัวนะคะที่พาดลงมาที่ แม่น้ำนะคะปิ่มปิ่มแม่น้ำแล้วก็ลำตัวที่ทอดไปตาม ตีนภูเขานะคะแล้วก็บางส่วนก็ลงไปที่แม่น้ำ อืมเนาะ เดี๋ยวนกเอ็นมินกจะพาไปดูแล้วกันแล้วก็ให้ท่านมาพิจารณาว่า มันเป็น ลักษณะของหัวงูใหญ่หรือเปล่าเนาะ ก่อนที่จะมาพูดถึงไอ้เรื่องไอ้เรื่องนี้นะไอ้ปัจจุบันเนี่ย แอดมินนกจะมาพูดถึงว่า แอดมินเชื่อเรื่องราวเหล่านี้ไหมที่ว่ามีงูยักษ์งูใหญ่อะ แอดมินนกเชื่อนะคะเพราะว่าสมัยที่แอดมินนกยังเป็นเด็กๆเนาะ ครอบครัวของแอดมินนกนี่รุ่นทวดนะปู่ย่าตายายรุ่นทวดเนี่ยจะเป็นครอบครัวที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้ญาติพี่น้องก็หดหายไปแล้วก็ต่างคนแตกแยกย้ายก็ไม่มีไม่ได้มีการติดต่อนะคะตอนนี้ก็มีติดต่อเฉพาะครอบครัวของคุณปู่นะคะครอบครัวของคุณปู่ที่ยังหลงเหลืออยู่แล้วก็ มี ครอบครัวคุณของคุณปู่แล้วก็คุณปู่นี่มีลูกทั้งหมดเยอะเลยเป็นโหลเลยนะคะแล้วก็พี่สาวอืม พี่สาวของคุณพ่อที่แอดมินนกเรียกป้าเขาเคยเล่าให้แอดมินแอดมินนกฟังเนาะ อันนี้ก็ออกจากปากของคุณป้านะตอนนี้คุณป้าเสียไปเลยนะถ้าถ้าท่านยังมีอายุอยู่ก็ท่านก็คงจะอายุประมาณสัก แปดสิบเก้าสิบแล้วเนาะแล้วคนที่เล่าให้กับท่านฟังเนี่ยเป็นเป็นปู่ย่าตายายเป็นทวดอะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่น่าจะเป็นเวลาเป็นเวลาร้อยกว่าปีแล้วเนาะร้อยกว่าปีแล้ว เอ่อก็มีสมัยนั้นเนาะมันมันยังไม่เจริญเนาะเมืองไทยเรา มันเป็นป่าเขาลำเนาไพรแล้วก็ ชาวบ้านตอนนั้นก็ประกอบอาชีพด้วยการทำไร่ทำทำนาเนาะตอนนั้นสมัยนั้นเนาะ การคมนาคมยังไม่สะดวกเนาะยังไม่มีถนนหนทางเหมือนปัจจุบันนี้ ชาวไร่ชาวนาก็จะต้องทำสวนทำไร่พอเสร็จจากสวนก็ไป จากสวนแล้วใช่ไหมก็ก็จะเข้าไปหาของป่านะคะ ก็มีนะคะ คุณยายนะคะคุณยายหรือทวดอะไรเงี้ยของคุณป้าเนี่ย ทวดของคุณพ่อนี่แหละ เขาก็เข้าไปเก็บไปเก็บผลไม้ป่านะก็คือไปเก็บ เป็นพวกผักหวานอะไรผลไม้ป่าสมัยก่อนเนาะผลไม้ป่า เป็นแล้วก็เก็บผักตำลึงอะไรเนี่ยเขาจะเข้าไปเก็บ เก็บในป่าเพราะว่าสมัยนั้นป่ามันจะอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะก็ ไปหาของป่ากินกันอะไรเงี้ย ไปเก็บหน่อมงหน่อไม้เขาก็เข้าไปเขาไม่ได้เข้าไปคนเดียวนะคะ น่าจะเป็นทวดนะคะ เข้าไปสองคนก็ไปเก็บไปเก็บได้กันละอัตตะกร้าไปสมัยนั้นเขาใช้ตะกร้าหวายใช่ไหมคะไปเก็บกัน หลังจากที่เก็บแล้วเก็บได้ผักหวานบ้างผักตำลึงบ้างหน่อไม้บ้างอะไรเงี้ยนะ มา เพื่อเอามาทำกินเนาะคนสมัยก่อนมันยังไม่เจริญใช่ไหมคะไอ้เรื่องเงินทองเนี่ยมันก็จะถูกอะใช้เงินเหรียญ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 อะไรเหรียญทองแดงอะเป็นวงกลมอะคุณแม่เล่าว่าสมัยนั้นมันไม่ได้มีเงินบาทเหมือนปัจจุบันนะคะก็เป็นเหรียญทองแดงกลมๆนั่นแหละ คุณแม่ก็ทันเนาะแต่รุ่นแอดมินนกไม่ทันแล้ว อ่าตอนนี้ ระหว่างที่ไปหาพอหาได้เต็มที่มันก็เหนื่อยใช่ไหมคะโอ้ ต้องบุกป่าฝ่าดงอากาศก็ร้อนใช่ไหมแสงแดดก็เจิดจ้า ก็เลยนั่งพักที่เนาะก็เลยนั่งพักก็เลยไปนั่งพักที่ขอนไม้ใช่ไหมคะ นั่งพักกันก็คุยกันไปเออเนาะให้ ให้หายเหนื่อยก่อนก็จะออกจากป่าเลยใช่ไหมประมาณกันสองคนใช่ไหมสุภาพสตรีนะคะสุภาพสตรี ระหว่างที่นั่งคุยกันไปเออ เก็บได้เท่าไรก็โชว์กันนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นธรรมดานะ อืม ระหว่างที่นั่งคุยกันอะ ไอ้ ขอนไม้อะที่ที่เขานั่งอยู่อะมันขยับเขยื้อนค่ะทุกท่าน มันขยับเขยื้อนอืม ขยับเขยื้อนครั้งที่หนึ่งก็ไม่คิดอะไรเนาะเพราะว่ามันเป็นป่านี่ค่ะ แล้วก็ขอนไม้มันมันไม่ได้เห็นทั้งทั้ง ทั้งท่อนใช่ไหมคะเพราะว่าขอนไม้นี่บางบางส่วนมันก็จะซุกอยู่อยู่ใต้หญ้าอย่างนี้ใช่ไหมคะหญ้ามันสูงใช่ไหมคุณ ก็จะนั่งจะนั่งตรงไอ้ส่วนที่เราเห็นขอนนี่ไหมล่ะ ขอนไม้มันยาวใช่ไหมทุกท่านต้องนึกออกว่าเวลาไม้มันล้มเนี่ยต้นไม้สมัยนั้นมันจะต้นต้นใหญ่แล้วก็ต้นยาวบางส่วนเราก็เห็นบางส่วนมันก็จะซ่อนอยู่ในป่าเงี้ยเออก็เลยนั่งคุยกันไอ้ตรงส่วนที่เห็นใช่ไหมคะส่วนที่เห็นเป็นท่อนไม้ ขยับครั้งที่หนึ่งก็ไม่ต้องสนสนใจใช่ไหมพอขยับครั้งที่สองอ่ะก็เลยสังเกตสังเกตก็เลยเอ๊ะ ไอ้ท่อนไม้ท่อนนี้มันทำไมผิดกับท่อนไม้ท่อนอื่นเพราะสังเกตเลยใช่ไหมคะแต่เราไม่ได้สังเกตนั่งอย่างเดียวใช่ไหมคะ พอสังเกตไปสังเกตมามันจะเห็นเป็นเกล็ดอะค่ะ เป็นเกล็ดอะ อ่าตอนแรกก็เอ๊ะเป็นเกล็ดไม้ไม้นี่ทำไมเป็นเกล็ดเกล็ดมันใหญ่ใช่ไหม เกล็ดมันใหญ่ แล้วก็พอสังเกตสังเกตมามันก็ขยับใช่ไหมคะมันขยับเออต้นไม้มันขยับได้ <laughs> ไอ้ขอนไม้มันขยับได้ ก็เลย ก็เลยเอะใจ เพราะมันขยับเลยใช่ไหมคะมันขยับไอ้จากไอ้ที่มันเป็นตะเก็ดตะเก็ดมันก็เลื่อนไปอย่างนี้ใช่ไหมคะเท่านั้นแหละ กรี๊ดลั่นป่าเลยอะ ของที่เก็บไว้มันเป็นหน่อไม้เป็นพวกผักอะไรเงี้ยทิ้งกันไปหมดเลยนะคะทิ้งแล้วก็วิ่งนะคะวิ่งกลับไปที่บ้าน สองคนน่ะวิ่งกลับไปถึงที่บ้านน่ะ ทุกท่านเชื่อไหมคะเออคุณป้าเล่าบอกว่าอีกคนน่ะสติเสียเลยนะสติแตกคือ คือ สติเสียไปคือเป็นบ้าไปเลยอะเป็นบ้าแต่อีกคนหนึ่งอะจะพูดติดอ่างพูดติดอ่างไปเลยนะคะเพราะว่าความที่ตกใจเพราะว่า เขาไม่คิดไงคะว่าสิ่งที่เขาไปเห็นน่ะ มันเป็นงูอะค่ะงูใหญ่อะ งูใหญ่มากๆเลยอะถ้าจะเปรียบเทียบก็คงจะใหญ่เท่าลำตัวเราเลยเนาะเออ ลำตัวเราอะเท่ากับขอนไม้ขอนไม้ประมาณขนาดนี้มันก็คงจะใหญ่ประมาณขนาดนี้ใช่ไหมคะ เขาก็คงตกใจเพราะว่าในชีวิตนี้ไม่เคยเห็นสักทีว่าเอองูงูอะไรมันจะตัวใหญ่ขนาดนี้เนาะโอเคเล่ากันจบแล้วเดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่าไปดูไอ้งูยักษ์กันดีกว่านะงูยักษ์ที่กลายเป็นหินนะคะไปดูกันเลยดีกว่า เข้าไปเพราะว่าคนไทยเราก็รู้อยู่ดีใช่ไหม ที่ไหน มีเรื่องราวที่แตกตื่นก็จะพากันไป หัวงูยักษ์นะคะซากดึกดำบรรพ์นะคะ ที่บ้านเขตน้อยนะคะ บ้านเขตน้อยตำบลเขตน้อยเขาค้อนะคะทุกท่าน เป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดพิษณุโลกกับเพชรบูรณ์นะคะ จำไว้นะคะทุกท่านถ้าเข้าถ้าจะเข้าไปเยี่ยมชมไปดูกันก็คือบ้านเขาเอ่อบ้านเขตน้อยตำบลเขตน้อยเขาค้อเพชรบูรณ์ค่ะ นี่คือลำตัวนะคะทุกท่านเห็นแล้วใช่ไหมคะ ลำตัวแล้วนี่ก็คือคือส่วนตัวส่วนกลางตัวนะคะ ก็ยาวประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรนะคะ น่าจะยาวขนาดนั้นนะคะ เนี่ยค่ะทุกท่าน ให้เห็นกันเลยเนาะนี่เป็นหัวงูนะคะ แล้วนี่ก็คือ กลางลำตัวนะอืม ลำตัวจะเป็นเกล็ดสีดสีดำนะคะดำแล้วก็เป็นเงานะคะซึ่งมันแปลกกับหินหินก้อนอื่นหินชนิดอื่นนะคะเพราะมุมนี้มันมีหินนะคะแต่ว่ารูปร่างหินมันจะไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้คือส่วนตัวส่วนตรงกลางตรงลำตัวนะคะแล้วก็ เลยลำตัวไปก็จะลงไป มันจะลงทอดตัวลงไปที่แม่น้ำอันนี้มันจะอยู่ริมแม่น้ำนะคะนี่นี่คือส่วนหัวของเขานะคะ เดี๋ยวแอดมินให้นกให้ดูอีกครั้งนะคะ ซูมใกล้ๆกันเลยค่ะเนี่ย หัวงูนะคะและเกล็ดงู แล้วก็นี่คือเห็นใช่ไหมคะลำตัวนะคะ แล้วก็บางส่วนก็พาดลงที่แม่น้ำ ตัวยาวมากๆเลยค่ะ จะเป็นเกล็ดนะคะ ทอดลงตามแม่น้ำ ให้ดูกันเลยค่ะ อันนี้คือส่วนส่วนลำตัวนะคะ จะเป็นเกล็ดสีดำเงาเลยค่ะ ซึ่งมันแปลกนะคะว่า แล้วก็นี่คือส่วนหัวนะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆเลย จะเห็นดวงตานะคะ นี่คือส่วนส่วนหัวนะ ส่วนปากเนาะ แล้วนี่ก็คือลำตัวนะคะ ทุกท่าน เป็นเกล็ดสีดำนะคะ เงาเลยค่ะ มันจะว่าเป็นหินมันก็ไม่ใช่นะ เพราะตรงนี้มันมีหินนะคะ มีหินแต่ว่ามันจะไม่หินมันจะรูปร่างมันจะไม่เหมือนกันนะ อันนี้มันเป็นรูปร่างของงูชัดๆเลยนะคะ ทุกท่านเห็นแล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือส่วนหัวนะคะ ให้ดูกันเลย ค่ะ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ถ้าจะเข้าไปดูด้วยตาตัวเองนะคะ ก็ไปที่บ้านเขาเอ้ยบ้านเขตน้อยนะคะ ตำบลเขตน้อย เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะรอยต่อระหว่างจังหวัดพิษณุโลกกับเพชรบูรณ์นะคะ แล้วก็จุดที่พบซากงูยักษ์นี่นะคะ ซากงูยักษ์ที่กลายเป็นหินนี่นะคะ จะอยู่ที่บ้านเขตน้อยนะคะ คือห่างจากบ้านเขตน้อยไปประมาณกิโลกว่าๆนะคะ ทุกท่านขอให้จับจุดให้ได้นะคะ ไปให้ถึงบ้านเขตน้อยนะคะ ตำบลเขตน้อยเขาค้อก็ ทุกท่านก็จะได้พบกับซากงูยักษ์นะคะ ซากงูยักษ์ ซากงูสมัยดึกดำบรรพ์ที่กลายเป็นหินนะคะ